อ่ะกราบสวัสดีนะครับผมนะฮะอยู่กับบ้านกัลยศิลป์อีกแล้วนะครับ วันนี้ก็อยู่กับหลวงปู่ศิลาเช่นเคยนะลูกพี่ ก็จะเห็นได้ว่าเริ่มมีโกดัง <laughs> เพิ่มขึ้นมาหลายชั้นขึ้นมาเรื่อยๆนะฮะ ก็ ไม่รู้เหมือนกันนะพี่ ช่วงนี้ก็เก็บไปมั่วๆนะลูกผม อันไหน ชอบก็เก็บอันนั้นนะลูกพี่นะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้น้องด้วยนะครับ ไปลูกพี่จ๋ามี มาใหม่ จริงๆของมาใหม่ยังมาไม่ถึงเลย มีมาใหม่ไม่กี่องค์เองมีอันนี้มาใหม่ องค์นี้เป็นปิดตาปลดหนี้นะครับผมเป็นเนื้อไม้ตะเคียน แกะไม่ได้ แน่นแน่น เดี๋ยวแตกเดี๋ยวแตกจะมีกระเทาะตรงนี้นะ ตรงมือ องค์นี้เป็นเนื้อไม้ปิดตาปลดหนี้ไม้ตะเคียน แล้วก็เป็น ธรรมดา เป็นบล็อกธรรมดานะครับ เป็นบล็อกธรรมดา เห็นกำไลแต่ว่าเป็นเส้นตรงเนาะไม่ใช่กำไลโค้งนะบล็อกธรรมดานะครับ นิ้วมือ โอเค นิ้วมือครบนะ โอเค นี่ต้องมองมุมมืดๆสูงๆหน่อย นี่ แต่ว่ามีกระเทาะตรงนี้ นะครับ นะอย่างนี้ก็ เอาเบาๆนะฮะ เบาๆเท่าไหร่เดียว องค์นี้กระเทาะเหรอ ทุนเท่าไหร่วะลืม เดี๋ยวนะ เอาไป 2,000 ถ้วนเอาองค์นี้ ลืมทุน แต่ว่าองค์นั้นกระเทาะนะ ก็เลยถูกนะครับ เดี๋ยวดูก่อน โอ เค องค์นี้ค่อนข้างจะคมอยู่นะ โอเค มีลานบ้างเล็กน้อย แต่ว่าไม่กระเทาะนะ องค์นี้ มี กระเทาะตามขอบนะครับ โอเค มือครบ ถ้าอันนี้ก็จะแพงกว่าองค์เมื่อกี้หน่อยนะครับ เผื่อใครอยากได้นะ สีสวยอยู่นะ ดำๆช็อกโกแลตอยู่ แล้วก็องค์นี้องค์ที่3นะ ได้มาหมด3องค์ โอเค นิ้วมือครบนะ มีรอยลานของพระผง บ้างนะครับไม่กระเทาะนะองค์นี้ ตามขอบยังโอเคอยู่ นะองค์นี้น่าจะสมบูรณ์สุด สวยสุด นะ คิดว่านะ แต่ว่าบล็อกธรรมดาเขาเรียกอะไรบล็อกกรรมการทั้งหมดนะบล็อกธรรมดาทั้งหมดนะครับส่วนสีก็องค์นี้เข้มสุดนะองค์นี้ นี่นะองค์กลางเข้มสุดแต่ว่ากระเทาะขอบบน2องค์องค์นี้ถูกสุดเพราะว่ากระเทาะตรงแขนเนาะ ส่วนองค์นี้ลานเฉยๆไม่กระเทาะ นะก็มี3แบบ3ราคานะครับสำหรับปิดตาปลดหนี้นะ แล้วก็มีมาใหม่อย่างที่บอกไปวันนู้นว่า จะหาเหรียญยืนรุ่นแรกเนาะ ก็เลยไปได้เหรียญนวยาแดงมา องค์นี้เป็น รุ่นพระพุทธเจ้า10ชาตินะครับ หลวงปู่ศิลาเนาะ เหรียญยืน เขาเรียกว่าเหรียญยืนรุ่นแรกของธรรมอุทยานนะครับ องค์เหรียญจริงสวยนะฮะแล้วก็นี่ เขาเรียกว่า ตัวอักษรห่างสวยงามแล้วก็ ตัวสระโอไม่ชิดขอบนะครับ นะ องค์รุ่นนี้มีของเก๊เยอะเพราะฉะนั้นต้องระวังนะฮะถ้าจะเช่าหาต้องระวังต้องศึกษาดีๆ นะครับ เท้านี่คือเห็นเล็บนะ เท้า นี่ หลวงปู่นี่เห็นเส้นเอ็นเลยเห็นไหม เห็นเล็บด้วยเส้นเอ็นขึ้น นะครับ รุ่นนี้ก็คืออย่างที่บอกเลย ของเก๊เพียบนะฮะ นี่ยันเนี่ย เป็นเหลี่ยมๆนะลูกพี่ไม่ใช่แบบมนๆนะเห็นไหมตามขอบเห็นปะ ไม่ได้แบบมนๆนะครับ เลข162เลขสวยนะองค์นี้ เลขสวยเลย นะช่วงนี้ก็ นวยาแดง พุทธเจ้า10ชาติตอนนี้ก็อยากได้พวกทองแดงอยู่นะแต่ก็หาแบบราคาถูกๆไม่เจอเลย พยายามหาถูกสุดมาปล่อยให้บางที่สุดละนะครับ ก็ยังไม่เจอนะก็เลยยังไม่เอามาแต่ว่าเจอนวยาแดงเห็นแบบโอเคราคาพอเหมาะพอควรนะครับก็เลยคว้ามานะนวยาแดง แล้วก็มีรู้สึกจะมีพุทธเจ้า10ชาติองค์นี้มาแต่ไม่แน่ใจว่า เอามาให้ชมกันหรือยังนะครับสำหรับ ไม่ใช่พุทธเจ้าสิ28พระองค์ทองแดง นะครับ28พระองค์ทองแดง อันนี้เป็นองค์นี้เป็นบล็อกธรรมดานะแต่เนี่ยบล็อกธรรมดาจะมีติ่งตรงนี้แต่ถ้าเป็นบล็อกทองคำจะไม่มีติ่งตรงนี้ นะ ส่วนใหญ่ ทองแดงบล็อกทองคำก็เห็นมีอยู่นะแต่หายากหน่อยแต่ถ้า เป็นเนื้อเงินอ่ะส่วนใหญ่จะเป็นบล็อกทองคำนะ เท่าที่ส่อง 4983นะครับองค์นี้ ทองแดงผิวสวยอยู่นะฮะค่อนข้างจะ เขาเรียกว่าอะไรด่างนิดๆหน่อยๆแต่ว่าผิวใสดีนะครับเนี่ยดูดิผิวข้างหน้าเนี่ยใสปิ๊งเลย ใสจนกล้อง จับโฟกัสไม่ได้เห็นไหมกล้อง <laughs> โฟกัสสั่นเลยเห็นไหมข้างหลังอ่ะ อันนี้ก็ มี1องค์นะฮะองค์นี้ปล่อยไว้อยู่ 3,000 นะครับเปิดไว้ 3,000 ส่วนองค์นี้เปิดไว้ 4,400 นะครับสำหรับ ฝาบาทผิวสวยเหมือนกัน นี่ฝาบาท สวยนะ รุ่นนี้ฝาบาทค่อนข้างสวยเลยเพราะว่าเป็นแบบ ผิวกระจกไง พอผิวกระจกก็จะคล้ายๆกับเนื้อทองคำเลยนะแต่ว่าเนื้อทองคำจะสี ใสกว่าแล้วก็ไม่ได้เหลืองจ๋าขนาดนี้นะพี่ <laughs> องค์นี้ได้เลขได้สีนะครับ331นะครับก็เปิดไว้อยู่ 4,400 แล้วก็มี ซีลเดิมมีอยู่2องค์นะครับตอนนี้ใครอยากลุ้นเลขก็ทักมาได้เลยเหลือแค่2องค์สุดท้ายละนะครับสำหรับซีลเดิมเนาะ ส่วน เงินลงยาเขียวยังอยู่นะเงินลงยาน้ำเงินไปแล้วนะครับเหลือเงินลงยาเขียว นะองค์นี้ก็อย่างที่บอกเลยจะเป็นบล็อกทองคำนะเพราะว่าตรงนี้ไม่มีติ่งนะตรงนี้ ถ้าลูกพี่เอาไปส่องเนี่ยตรงนี้ก็จะเรียบๆเนียนๆไป ตรงขอบนี่นะ เงินยาเขียวเหนียวซับนะครับ ด้านหลังองค์นี้อยู่เลขโค้ด480นะ นี่นะครับ เนื้อเงิน แล้วก็มี28พระองค์ชนวนหน้ากากทองทิพย์เลข1609นะองค์นี้ก็อยู่ 8,000 กว่าๆนะครับโอเค ช่วงนี้มีอะไรแบ่งได้บ้างก็เป็นพวกเนี่ยครับสแตมป์ตอนนี้ก็ยังไม่แพงนะองค์นี้อยู่ 1,000 ถ้วนนะครับสำหรับสแตมป์ ไม่ตัดปีกเนาะ เป็นสุริยันจันทรานะครับเหรียญน่าจะเป็นทองเหลืองไม่ตัดปีก นะครับ แล้วก็เหรียญเลื่อนอันนี้ก็สวยงามนะทองแดง แอปเปิลเลื่อนสำนักศักดิ์อันนี้อยู่ 1,500 นะครับองค์นี้ องค์นี้อยู่ 1,500 นะครับ หลังๆเช่าเยอะใช่ปะ จำราคาไม่ได้นะพี่ จริง บางองค์ได้มาก็ลืม เพราะเราจำราคาได้ไม่ทุกองค์นะ จะจำได้แค่องค์ใหม่ๆ เพราะองค์เก่าๆลืมทีนี้ นะครับ ตอนนี้รวยล้านล้านนี่ ผิวกระจกแบบนี้ก็ น่าสนใจหมายถึงว่าน่าจะ เริ่มไล่หาพวกทองแดงนะ ตอนนี้ก็อยู่ประมาณ 2,000 ถ้วนนะ องค์นี้ นะ แล้วก็ องค์นี้ยืนพื้นอยู่แล้วนะครับ 4,000 กว่าบาทนะสำหรับ หลังเสือ เพราะว่าผิวสวยสีม่วงๆนะครับ ถ้าเป็นสีออกทองจะถูกหน่อย แต่องค์นี้สีออกม่วงเนาะ เนี่ยม่วง ดูพี่ ม่วงเกือบทั้งองค์อ่ะ นะก็จะแพงนิดนึงนะครับ เอาแบบแบ่งได้ ที่มีเหนือดวงเล็กนะ เหนือดวงเล็ก แต่ว่าเหนือดวงเล็กก็ไม่ถูกนะลูกพี่ ก็ 4,000 กว่าบาทเหมือนกัน นะครับ เป็นบล็อกจมูกแตกเนาะ เนี่ย บล็อกจมูกแตกหน้าผากแตก อันนี้คือรับประกันแท้แน่นอนนะครับ เหนือดวงเล็กนะ สำหรับใครที่ไม่ไหวกับเหนือดวงใหญ่นะฮะ มีรุ่นนี้ มีรุ่นอะไรอีกที่บอกราคาได้ อ๋อ พาลีตัวนี้ก็ราคา น่าเก็บนะสำหรับทองแดงธรรมดานะ ตอนนี้ก็อยู่องค์นี้อยู่ 4,500 นะครับ องค์นี้อยู่ 4,500 นะฮะ แล้วก็มี เนี่ย ดูสิ 9D 9 มี 9 ยอด องค์นี้ก็สีเขียวอย่างเงี้ย สวยๆอย่างเงี้ยก็แพงนิดนึง แต่ถ้าสีทั่วไป ผมมีอยู่ สีแบบปกติ ยังไม่ค่อยแพงนะครับ แต่ถ้าสีสวยๆแพงหน่อย พอไม่ได้บอกราคานานๆก็จะลืมนะลูกพี่ อันนี้เอาไป นี่ เหรียญ มหามนหมื่นศิลานะครับ เป็นเนื้อนวะนะ องค์นี้ เป็นเนื้อนวะนะครับ เอาไป 2,000 ถ้วนลูกพี่อันนี้ น่าจะขาดทุนอยู่นะ นวะ องค์นี้ <laughs> เอาไปแบบขำๆนะฮะ ไหว้ครูโอปาก้านะ ไหว้ครูโอปาก้าตอนนี้เปิดไว้อยู่ 2,200 นะครับ จมูกสวยด้วยองค์นี้ ไหว้ครู 65 เนื้ออัปปาก้า อันนี้เดี๋ยวให้ดู ผิว ให้ดูข้างหลัง นี่มีมวลสารก็คือมีเกศาด้วยนะฮะอันนี้คือมาจากวัดนะ เกศาแท้ๆแน่นอนนะครับ เนื้อปากก้าเนาะเลข1221นี่อัปปาก้าชัดเจน องค์นี้เปิดไว้2,200แล้วกันลูกพี่ นี่นะเผื่อใครอยากจะลองเก็บดูนะฮะ อัปปาก้า อันนี้ก็ไม่ค่อยแพงแล้วนะสำหรับนวะนี่เอานี่ นวะกฐิน66ตอนนี้ก็เอา2,000ถ้วนเหมือนกัน นะครับแต่ว่าได้นวะด้วยนะ เลข696นะครับนี่นวะ กฐิน66นะครับ ตอนนี้คือเปิดราคามั่วละ ไป อ๋อองค์นี้ก็มีคนทำเยอะ ถ้าผิวสวยๆก็แพงหน่อยแต่องค์นี้อยู่ที่ 5,000ถ้วนนะครับ สำหรับอริยทรัพย์นะ ลูกพี่ลองไปหาดูราคาก่อนได้นะครับ รุ่นอริยทรัพย์ด้านหลังเป็น พระอุปคตนะครับ นี่ ปี64นะ อริยทรัพย์นะครับ ชื่อ นี่ใครไม่อยากได้เขาเรียกว่าอะไรใครอยากได้พระเก่าๆที่ราคายังไม่ค่อยแพงก็รุ่นนี้ ก็คือ เขาเรียกว่าอะไรไตรมาส62นะครับจะเป็นเหรียญกลมแบบนี้ทองแดง นะครับ ปี62ออกที่ วัดธาตุประทับนะครับองค์นี้จะอยู่ที่ 2,000 บาทนะครับ นี่ อันนี้คือปีเก่าแล้วก็ไม่แพง นะ ส่วนพวกเนื้อเงินน่ะตอนนี้ก็คือผมเหลือเนื้อเงินหลังเสือลงยาแดงเนาะ แล้วก็เนื้อเงิน กฐิน65นะครับ เนี่ย พวกนี้ก็ ราคาแพงนิดนึงเพราะว่าเนื้อเงินนะลูกพี่ แพงเนื้อเงินเนาะ แต่ว่าลงยานี่แพงลงยาด้วยก็เลยจะแพงไปอีกแต่ว่าถ้าเงินเพียวเงี้ยก็ไม่ค่อยแพงเท่าไหร่ นะครับ จริงๆผมมีหลากหลายรุ่นแต่ว่าราคาก็ ไม่รู้เหมือนกันว่าจะปล่อยเท่าไหร่ เปิดได้ถูกหมดเลยลูกพี่แต่ว่า ลูกพี่จะไหวเท่าไหร่ก็ว่ามานะครับ เนี่ยอย่างเหรียญพรม ยอดบารมีนะด้านหลังเป็นพระพรหมเนาะ อันนี้อยู่ 1,000 เอาเท่าไหร่ 1,800 แล้วกันลูกพี่ นี่ ชึบ แล้วก็ มีอะไรอีกอ่ะโอ้เดี๋ยวจะมีพวกเข้ามาใหม่ก็พวก ประทายข้าวเปลือก สาลิกาอะไรพวกเนี้ยนะ ราคาก็มั่วๆไปนะพี่ตอนนี้ไม่รู้เลยว่าราคาเท่าไหร่บ้างนะฮะ เนี่ยอันนี้เอาไป 1,500 ลูกพี่ อยากขาย มีหลายองค์ก็เลยปล่อยสักหนึ่งแล้วกัน เอา 1,500 ลูกพี่สำหรับรวยกดล้านนะครับ รวยกดล้านทองแดง ชึบ แล้วก็มีสมเด็จพรหมดานก็อยู่800นะฮะ เอาอันไหนอีกดีลดราคาได้เดี๋ยวนะ อันนี้อะไร อ๋อเหรียญเมตตา เหรียญเมตตาอยู่ 2,500 นะครับส่วนยอดรวยๆองค์นี้อยู่ 3,500 อันนี้เป็นน่าจะเป็นแบบทรงเครื่องรางนะเพราะว่าเป็นลายมือลายเท้าเนี่ยเนาะอันนี้เอาไป500นะครับส่วน ตอนนี้เหลือหลวงปู่เวิร์นเนี่ยเหลือล็อกเก็ตองค์เดียวเลยนะครับ เหรียญเหนือดวงหมดแล้ว นะเหลือแต่เหรียญล็อกเก็ตรุ่นนี้เศรษฐีเหลือล้นเนี่ยเจริญพรเนี่ย รายการอะไรล็อกเก็ตสี่เหลี่ยมหลังเหรียญเนี่ย ก็คือเหรียญค่อนข้างหนักเลยนะ หนักมากนะครับหนักมาก นะถ้าองค์นี้ก็เอาไป800รูปีนะล็อกเก็ตนะ800นะ คร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับแล้วก็พระเก่าๆเช่น เหนือดวงแรกมี ปิดตาจินดามณีมี นะฮะแล้วก็รุ่นสร้างบารมีที่ ออกที่วัดท่าประทับนะครับก็คือรุ่น2ก็มี เนื้อทองเหลืองเนาะ นะ แล้วก็มี อะไรอีกอะ ก็หมดแล้วเนาะ พวกรุ่นเก่าๆหนุมานก็หมดนะช่วงนี้หนุมาน100 องค์ หมด โอเคคร่าวๆก็เอาไปประมาณนี้ก่อนนะฮะ เอาที่ถ้าอัปเดตจริงๆก็มีเนี่ยเสมาจุฬามณีก็ มีมาอยู่2องค์นะครับ ตอนนี้ แยกได้นะฮะเพราะว่ายังไม่ครบ3องค์ <laughs> มีเขียวกับแดงนะลูกพี่ขาดน้ำเงินตอนนี้ ขาดน้ำเงิน น้ำเงินหายหมดนะครับมี เนี่ยนารายณ์จักรก็ยังมีอยู่นะฮะโชคเหนือเมฆทองเหลืองทองแดงมี นะครับ เสมาจุฬามณีนวะ ผิวแบบออกกาแล็กซี่เล็กๆเนี่ยก็ยังมีนะครับ มีมหาโชคนะครับ หกลกซิ่วเนี่ยยังมีอยู่ แล้วก็มีมนพการเหลือองค์หนึ่งนะครับ นี่ไม่แพงนะลูกพี่มนพการ นะ กฐิน65ก็มีทองแดงลมดำเนาะ แล้วก็มีอะไรอีก คร่าวๆก็ประมาณเนี้ยลูกพี่ ใครอยากได้รุ่นไหนก็ทักมาได้เลยนะฮะดวงดียิ่งมียิ่งรวยยังมีนะครับอ่ะคร่าวๆประมาณนี้ลูกพี่ใครอยากได้อะไร อยากเช่าอันไหน ไหวไม่เขาเรียกว่าอะไรแพงไปลองส่วนราคามาถ้าน้อง ไม่ขาดทุนก็เอาไปเลยนะครับโอเคไปละเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ดูคลิปเสร็จแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ